กองกำลังผาเมืองร่วมจิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกา โดยบก.ควบคุมกองกำลังผาเมือง ด้านสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวร้อยทหารพราน สามสองศูนย์สาม หน่วยเฉพาะกิจกองกำลังผาเมือง สามสอง จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ ร่วมกับชุดปฏิบัติการผู้พยัคฆ์ผู้นำชุมชนและประชาชนในพื้นที่พัฒนาปรับภูมิทัศน์ ทำความสะอาดเก็บขยะภายในหมู่บ้าน เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บ้านน้ำรีพัฒน์ ตำบลขุนน่าน อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดน่าน มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สามสิบ คน กองกำลังผาเมืองร่วมสร้างฝายชะลอน้ำ เพื่อถวายพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา วันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือน สามหนึ่งสาม ร่วมกับศูนย์พัฒนาโครงการหลวงสังโงก ผู้นำชุมชน และประชาชนบ้านป่าไม้ ดำเนินกิจกรรม สีดอนมูลรักป่ารักน้ำ แผนปฏิบัติการป้องกันภัยชุมชน ตำบลสีดอนมูล การป้องกัน การลักลอบทำลายทรัพยากรธรรมชาติ ตามแนวทางทุนปรัชญาเพื่อความมั่นคง โดยร่วมสร้างฝายชะลอน้ำเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา บริเวณบ้านป่าไม้ บ้านบริวารบ้านแม่แม็ก หมู่ หนึ่ง ตำบลสีดอนมูล อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สามสิบ คน กองกำลังผาเมืองร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ และบำเพ็ญสาธารณกุศล เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลักษณ์พระบรมราชินีเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองกำลังผาเมืองโดยชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือน สามหนึ่งสาม กองกำลังผาเมืองหมวดทหารม้าที่ สามร้อย ทหารม้าที่ สาม หน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากจัดกำลังพลร่วมกับส่วนราชการ องค์การบริหารส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ และบำเพ็ญสาธารณกุศลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมราชินีเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ปากฝายเหมืองงามบ้านป่าซางงามหมู่ หก ตำบลเกาะช้าง อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สองร้อย คน กองกำลังผาเมืองให้การช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุบัติเหตุรถยนต์บรรทุกกระบือเสียหลักพลิกคว่ำเส้นทางถนนบ่อภาค ร่มเกล้าหุบเขาสวรรค์ บริเวณบ้านเทิดชาติ หมู่สิบ ตำบลบ่อภาค อำเภอชาติตระการ จังหวัดพิษณุโลก วันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สามนาฬิกากองกำลังผาเมือง โดยกองบังคับการควบคุมกองกำลังผาเมือง ด้านสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ร้อยทหารพราน สามสองศูนย์สาม หน่วยเฉพาะกิจกองกำลังผาเมือง สามสอง จัดชุดปฏิบัติการบรรเทาสาธารณภัย จำนวนหนึ่งชุด รวมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธร ชาติการและหน่วยกู้ภัย มาให้การช่วยเหลือประชาชน ที่ประสบอุบัติเหตุรถยนต์บรรทุกกระบือเสียหลักพลิกคว่ำเส้นทางถนนบ่อภาค ร่มเกล้าหุบเขาสวรรค์ บริเวณบ้านเทิดชาติ หมู่สิบ ตำบลอภาค อำเภอชาติการ จังหวัดพิษณุโลก จากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุมีผู้เสียชีวิตติดอยู่ภายในรถยนต์บรรทุกหกล้อยี่ห้อฮีโน่สีม่วงขาวด้านหลังของรถยนต์บรรทุกมีกระบือติดอยู่ภายในคอกจำนวน ยี่สิบ ตัวหน่วย จึงได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยร่างผู้เสียชีวิต และกระบือออกมาจากตัวรถทราบชื่อผู้เสียชีวิตคือนายสุริพงษ์ชอบรำอายุ สามสิบสาม ปีภูมิลำเนาบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ หมู่หนึ่ง ตำบลตั้งใจ อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ จากการตรวจสอบเบื้องต้นทราบว่าขณะเกิดเหตุนายสุริพงษ์ขี่รถยนต์บรรทุกคันดังกล่าวบรรทุกกระบือมาจากจังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อนำไปส่งที่อำเภอบ้านโคกจังหวัดอุตรดิตถ์เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุ ซึ่งเป็นถนนภูเขางอชัน ทำให้รถยนต์บรรทุกขาดกำลังไม่สามารถวิ่งขึ้นภูเขาชัน ได้ทำให้รถวิ่งถอยหลังลงภูเขา และพลิกคว่ำเป็นเหตุ ให้ประตูรถหนีบทับนายสุริศในเวลาต่อมาหน่วย ได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรชาติการและหน่วยกู้ภัยบูรพาทำการเคลื่อนย้ายรถยนต์บรรทุกคันดังกล่าวออกจากเส้นทางถนนและนำกระบือจำนวน ยี่สิบ ตัวไปยังสถานที่พักเลี้ยงบริเวณใกล้เคียงที่เกิดเหตุเพื่อรอให้ ผู้ที่เกี่ยวข้องมาดำเนินการต่อไป